ต้นมังคุด อันนี้เป็นมังคุดนะคะ หลายปีแล้ว แต่ว่า มังคุด หน้ายางคือพังไปแล้วนะคะ จะมีต้นมังคุดนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมังคุด ที่ไม่น่าจะมีลูกแล้ว ต้นมังคุดปลูกนานละน่าจะเกือบ10 ปีได้แล้วมั้ง แต่ว่ายังไม่มีลูก กำลังจะใส่ยอดกบ นั่น มังคุดนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะออกลูก เมื่อก่อนมีต้นทุเรียน แต่ปลูกต้นทุเรียนแล้วก็ไม่รอด ฉะนั้น ก็คง หัด ค่อนข้างรกนะคะ จะไม่มีงู ยังไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นงูเลย จะมีมังคุด อันนี้จะเป็นต้นมังคุดนะคะ แล้วก็กอไผ่ กรีดไปตอนเช้ายังไม่ได้หยอดกรด อันนี้ก็มังคุดนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวของภาคอีสาน ก็จะร่มรื่นนิดนึง หน้ายางที่กรีดไป ใช่ค่ะ อันนี้น้ำยางนะคะ ยังไม่ได้กรีดนะ ยังไม่ได้ ที่ดึง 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 วาย ยังไม่ได้หยอดกรดนะคะ อันนี้ไม่รู้กี่มีดไม่รู้ แต่ว่ากรีดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีแบบนี้ ตะปุ่มตะป่อม ไม่สวยเลย ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะมีผักอีกแบบหนึ่ง ถ่ายไม่ค่อยดีเลยเนาะ จอมปลวก อันนี้จะเป็นผัก อันนี้คนงานนะคะ คนงานสองคน คนงานหยอดกรด <laughs> นี่ ว้าย ทีมงานหยอดกรด มาแล้วนะคะ เจ้าถิ่น มาแล้ว มาแล้ว เคยรู้จักไหมคะ ผักเมียด เขาเอิ้นว่า ผักเมียดป่า กินได้เด้นี่ เนี่ยมันกินได้ มันเป็นยอดที่มันสามารถจะกินได้ เขาเอิ้นว่า ผักเมียด ผักเมียดป่า เป็นยอดแบบนี้ เอาไปกินกับแบบปิ้งปลา ป่นกบ รสชาติบอกบ่ถูก บอกบ่ถูกอีหลี เขาเอิ้นว่าผักเมียด ผู้ใดเคยกินแหน่ นี่ใบมัน ใบมันสิเป็นแนวนี้ อันนี้ยังอ่อนๆ นี่ยอดมัน นี่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเพิ่นหยอดกรด นี่ หยอด
โอ้ย มีแต่ขี้ดิน
หยอดมัน
มองบ่สะอาด เห็นหน้ามันก็บ่แม่น อันนี้ค่ะ ก็คนเบิ่งซะก่อนตัวเนาะ
นี่จ้ะ ทีมงานหยอดกรด เบิ่งเลยจ้ะ อ่ะ คือเฮ็ดได้ที่ไวแท้ โอ้ โคเล หยอดแล้วก็โคเล โคเล เยอะ เย้ย หยอดแล้วก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ มันก็สิแข็งโต หลายรอบ หลายอย่าง เอ้า อันนี้คือบ่เฮ็ด มันแห้งแล้วก็เลยบ่หยอดบ่ ไปแล้วจ้า
นี่มาเบิ่งนี่ ทำให้ดู
โอ้ อันนี้เต็มเลย
ปิด
เดี๋ยว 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 ต้นเต็มเลย ใส่แล้วก็คน คน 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 กดมันแสบมือปะ
มันคัน มันแสบ มันคัน
เป็นแนวนี้บ่ เอา คือเอามาปิด เอาละ เวลากินละบาดนี้
กินแล้วก็แกะออก แกะออกยังกินใช่ไหม คืออันนั้นมันเต็มถ้วย แต่ต้องเฮ็ดแนวนั้น เพราะว่ามันเต็มถ้วยแล้ว
ไปละจ้า